มาแล้วนะครับผมกับโปรต้อนรับเดือนกันยายนนะครับกับโปรโมชั่นนะครับ DBL XLS นะครับผมราคา 924,000 บาทนะครับผมวันนี้ต้อมไม่ขายนะครับต้อมขายให้ที่ใช้เงินรับรถเพียง 79,000 บาทนะครับผมได้อะไรบ้างเดี๋ยวต้องพาดูนะครับผมด้านหลังของต้อมนี้นะครับเป็นตัว DBL XLS นะครับ นะครับผมตัวนี้นะครับผมคันนี้นะครับผมแคมเปญของต้อมนะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับรับรถพิเศษเพียง 79,000 บาทนะครับ ได้ชุดแต่งตามนี้เลยครับผมเริ่มจากตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวชุดแต่ง Raptor นะครับผมที่ลูกค้า request เข้ามานะครับผมก็จะเป็น FORD นะครับฟอนต์เป็นตัวอักษรใหญ่เลยนี้ครับเป็นสไตล์ Raptor เลยนะครับผมของตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟ3จุดสีส้มนะครับที่คุณลูกค้าเลือกไว้นะครับผมส่วนด้านบนฝากระโปรงนะครับผมนี่เลยครับก็จะเพิ่มความ บึกบึนนะครับผมมีมิติมากขึ้นก็จะเป็นสกู๊ปนะครับผมเป็นลายขีดแดงให้ตรงนี้ครับผมมาพร้อมกับอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับอันนี้ต้องจัดให้เลยนะครับผมด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวDBL XLS เป็นตัวออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าไฟตีแคมป์นะครับผมเป็นไฟ LED แล้วนะครับพร้อมกับเปิดปิดอัตโนมัติให้แล้วนะครับผมไม่ต้องกังวลเรื่องการเปิดปิดไฟนะครับผม ด้านข้างครับคุณลูกค้า ด้านข้างนะครับผมเรื่องคิ้วตุ้มล้อนะครับอย่างที่ต้องบอกครับว่าตัวนี้เป็นชุดแต่งของ Raptor นะครับคิ้วตุ้มล้อก็จะมาประมาณนี้เลยทรงประมาณนี้เลยนะครับผมด้านล่างด้านล้อนะครับผมก็จะรัดด้วย เป็นแม็กของแวมไพร์นะครับรัดด้วยยางดีเซนตินะครับ27555 R20 นะครับผมตัวนี้นะครับผมในส่วนของล้อนะฮะ ต่อไปนะครับผม ตัวนี้เลยครับ สติกเกอร์ที่คุณลูกค้าเลือกมานะครับม้าแดงนะครับความหมายของความสำเร็จนะครับก็จะอยู่บนรถคันนี้เลยนะครับผมก็พุ่งทะยานไปข้างหน้านะครับผมก็ลูกค้าขอมาก็จัดเต็มให้เลยครับตามนี้เลยครับได้แดงตามเต็มคันเลยนะครับผม ด้านบนนะครับจะเป็นในเรื่องของราวหลังคานะครับที่ประดับความสวยงามเพิ่มความสวยงามจริงๆเลยนะครับอันนี้ก็คือจะ เป็นประดับให้นะครับใช้งานไม่ได้จริงนะฮะอันนี้คือเพื่อความสวยงามนะครับผม ครอบเบ้ากระลอยมือจับต้องให้มาแล้วครับในโปร 79,000 บาทรับรถได้ทุกอย่างหมดแล้วรวมทั้งคิ้วกันศาสตร์ตรงนี้นะครับต้องติดตั้งให้หมดเลยนะครับผมด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของ roll bar นะครับก็จะเป็นของตัว Outlander นะครับที่ต้องติดตั้งให้นะครับก็คือจะมีความทันสมัยนะครับเป็น roll bar แขนยาวของตัว Outlander เขานะครับผมก็จะมีความหรูหราทันสมัยขึ้นมานะครับแล้วก็ฮิตตามกระแสเลยนะครับในเรื่องของไฟท้ายมีไฟดวงที่3ไฟถอย LED สว่างชัดเจนมองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผม ด้านท้ายนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของครอบฝาท้ายนะครับผมครอบฝาท้ายกระโปรงครอบขาท้ายกระบะของเรานะครับผมก็จะเป็นฟอนต์ FORD จริงๆฟอนต์นี้สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นสีอะไรนะครับลูกค้าเลือกมาเป็นโทนแดงประมาณนี้นะครับผมรวมครับกับอะคริลิกนะครับ Ranger สีแดงเพิ่มความชัดเจนสวยงามมองดุดันนะครับผมมาพร้อมกับครอบ ไฟท้ายให้ด้วยนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับผม ในโปรตรงนี้นะครับผมจะ79,000 บาทนะครับต้อม จัดให้เต็มแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวต้อมให้ดูว่ารอบคันมีอะไรบ้างที่ดุดุดันๆอย่างนี้ ลองดูรอบคันครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ หรือพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจโปรโมชั่น 79,000 รับรถแบบนี้นะครับ พร้อมชุดแต่งแบบนี้นะครับ ติดต่อหาต้อมได้เลยนะครับ 092-295-5508 นะครับ หรือฝากเบอร์ฝากช่องของต้อมด้วยนะครับ ผมที่น้าต้อมขายฟอร์ดตรงนี้นะครับผม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ ผมทักเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ พร้อมส่วนลดของแถมได้เลยนะครับ วันนี้ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ